ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามในช่อง YouTube สำหรับคลิปนี้ก็ จะพามาผสมดอกฟักทองนะครับ ผสมเพื่อให้มันติดลูกติดผลนะครับ ผสมกับเวลาช่วง เช้าๆแหน่จักหน่อยนะครับ ประมาณ 6:30นะครับ ตัวนี้จะเป็นดอกตัวผู้นะครับ เราก็จะมาเด็ดเอาดอกตัวผู้ไปผสมดอกตัวเมียนะครับ เดี๋ยวจะพามาเบิ่งดอกตัวเมียนะครับ ดอกตัวผู้มันจะเป็นเรียวๆแบบนี้นะครับ ส่วนดอกตัวเมียมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นหมากเป็นตุ่มนะครับ แล้วบัดนี้เราจะมาจีกดอกตัวผู้ออกนะครับ ให้เหลือแบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการผสมนะครับ
เจ้าตัวคนหาให้คอยหาเดียวได้ คือหอยสิตายน้ำบ่ไหลมาโดนน้ำตามันไหลไปสิตัวปลอบโยนใจที่มันปีคน คนคือตัว มันเจ็
ผสมแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วล่ะ เราก็หาผสมดอกไม้ไปอีกนะครับ เดี๋ยวจะเฮ็ดให้เบิ่งอีกจักหน่วยจักลูกก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นดอกตัวผู้ ส่วนตัวนี้จะเป็นดอกตัวเมียนะครับ สังเกตก็สังเกตง่ายๆนะครับ
จากเมืองบึงกาฬนานปีจากเมืองบึงกาฬนานปีตราบชั่วชีวิตไม่มีวันลืม
จีกดอกตัวผู้ออกให้เหลือประมาณนี้นะครับ
ใจ
จากนั้นก็ แหย่เข้าไปนะครับ
เดือนผู้นาพัดขาสู่ของแม้และจอ พี่กับน้องนั้นคลองคู่กันดังพี่กับน้องนั้นคลองคู่กันบ่มีวันลืมเจ้าสาวเมืองบึงกาฬควายนั้นฝันไปภาพความหลังยังจำชื่อใด ชื่อใดและชื่อใดชื่อใด
แล้วล่ะครับพี่น้อง
บ่สะท้อนคิดถึงตอนพาน้องน้องแค่น้องเลิงน้องบ่ปีนั้นน้อง
เอาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็พามาผสมดอกฟักทองนะครับ
ยามแลงที่แข่งขัน
ก็ผสมกับบ่ยากนะครับ
เคยพาชมลมล้อของลงเรือหลายครั้งหลายเทื่อแสนสุขใจเหลือไปด้วย
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามในช่อง YouTube นะครับ
มานั้นยังฝังใจ
คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ไปด้วยกันถึงผู้ทอดวันนั้น